เขาหลอกว่าคุณรู้ไหมคุณตัดไตไปแล้วคุณไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องเสียดายเพราะมันจะงอกกลับมาใหม่
โอ้โฮ แล้วคนก็เชื่อเนี่ยนะ
เชื่อเพราะเขาไม่มีความรู้
อืม
อย่างต่ำครอบครัวหนึ่งอะค่ะจะต้องมีหนึ่งคนที่มีการขายไตแล้วคือเปิดเสื้อมาจะเห็นเลยรอยการผ่าและการเย็บมันจะมีหมู่บ้านหนึ่งค่ะชื่อหมู่บ้านไตเดียวหรือ Kidney Village ถ้าพูดถึงอะค่ะเขาก็จะพูดถึงหมู่บ้านฮกเซในเนปาลอย่างต่ำครอบครัวหนึ่งอะค่ะจะต้องมีหนึ่งคนที่มีการขายไตแล้วคือเปิดเสื้อมาจะเห็นเลยรอยการผ่าและการเย็บซึ่งตรงนี้ค่ะจะเกิดจากการสัมภาษณ์ของTime Magazine ที่เขาได้ไปสำรวจหมู่บ้านแล้วก็สอบถามคนในพื้นที่ก็คือเริ่มต้นนะคะมันไม่ได้เกิดจากความยากจนแล้วขายไตหรอกเกิดจากการถูกหลอกและความไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไปทำงานที่อินเดียพอไปที่อินเดียค่ะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าเงินขายไตอ่ะถ้าคุณอ่ะไปขายไตอ่ะคุณจะได้เงินเท่ากับคุณซื้อบ้านได้หนึ่งหลังเลยนะหรือเทียบเท่าก็คือหามาทั้งปีกับแค่ขายไตแป๊บเดียวคุณได้เลยซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งกับอีกเหตุผลหนึ่งค่ะด้วยที่ว่าความยากจนเนาะแล้วก็ไม่มีความรู้ไม่ได้รับการศึกษาที่ดีเขาหลอกว่าคุณรู้ไหมคุณตัดไตไปแล้วคุณไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องเสียดายเพราะมันจะงอกกลับมาใหม่
อืม โอ้โฮแล้วคนก็เชื่อเนี่ยนะ
เชื่อเพราะเขาไม่มีความรู้เขาไม่เคยได้รับการศึกษาพอเชื่อตรงนั้นเขาก็ไปขายพอขายกลับมาค่ะเงินที่ได้เนี่ยตอนนั้นนะคะจากการสำรวจของ
อืม
Time Magazine นะคะก่อนช่วงโควิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทซึ่งเนปาลสามารถใช้เงินจำนวนนี้ในการซื้อบ้านหนึ่งหลังได้จากการสัมภาษณ์ทาง Time Magazine เนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์แล้วคนก็บอกว่าก็ทำแล้วไม่ได้ตายยอมที่จะป่วยตายมากกว่าอดตายเพราะมันยังมีคนเบื้องหลังที่อยู่ในครอบครัวต้องการใช้เงินเขายากจนแค่ไหนเขาอะค่ะเป็นหมู่บ้านฮกเซเนาะเขาจะทำเป็นเกษตรกรเขาได้วันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ดอลลาร์ซึ่งมันเพียงพอไหมน่าจะไม่เพียงพอหรือเปล่ากับคนในครอบครัวอีกหลายคนที่รอผู้นำครอบครัวในการเลี้ยงดูตรงนั้นแล้วก็จากการสำรวจเพิ่มเติมอะค่ะเขาบอกว่าการขายไตตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นการหลอกไปแต่ต่อมาเมื่อคนที่ขายไตกลับมามีเงินก้อนใหญ่เนาะซื้อบ้านดูใช้ชีวิตดีก็ไม่ได้ตายนี่คนในหมู่บ้านเขาก็เลยอ่ะมาซื้อสินายหน้าไม่ต้องไปหลอกละมาดีลกันเลยที่หมู่บ้าน
อืม อืม อืม
ค่ะก็ไม่ได้เกรงกลัวว่าจะโดนหลอกแล้วก็คือเต็มใจที่จะขาย
เพื่อเอามาดำรงชีพ
เพื่อจะได้เงินซึ่งจากในรูปเนาะเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตเข้าไปก็จะเห็นเลยว่าเขายกเสื้อขึ้นมาค่ะก็จะเห็นรอยเลย
อืม
ทุกบ้านหนึ่งคนอย่างน้อยจะต้องมีรอยนั้น
ปกติคนเรามันมีไตสองข้างอันนี้ตัดไปเหลือข้างเดียว
สองข้าง ข้างเดียวราคาอวัยวะในตลาดมืดปอดเท่าไหร่ไตเท่าไหร่อันนี้มันจะมีช่วงหนึ่งค่ะในของไทยของเราอะค่ะก็คือเป็นรูปปลอมเนี่ยเขาทำขึ้นมาให้มันเป็นไวรัลส่งต่อๆกันก็จะเห็นอยู่หรือว่าคำติดปากอะอุ้ยไม่มีเงินขายไตก่อนมันก็จะมีเรื่องมีราวแต่ทีนี้พอย้อนกลับมาค่ะที่เนปาลเนี่ยหมู่บ้านฮกเซเนี่ยไม่ใช่แค่ที่เดียวนะความเหลื่อมล้ำของโลกเลยอะค่ะมีก็คือไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียอียิปต์หรือว่าสลัมในบราซิลอะค่ะก็จะมีเด็กหรือว่าคนถูกลักพาตัวแล้วก็ตัดอวัยวะข้างในเอาไปขาย
อืม
จารย์จะไปเรียนกันยาแล้วค่ะ IELTS ไม่ถึงสักทีสอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำไงได้บ้างอะคะ
ที่ BAC ครับ British Academic Center เราทำหลักสูตร Joint Master Program ไม่ใช้ IELTS เรียนปโทต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์ เราทำมาแล้ว 10 ปี มีทั้งหมด 25 รุ่น นักเรียน alumni กว่าพันคน หลักสูตรนี้นะครับ Joint Master เรียนปอโทที่ไทยก่อนเพียง 3 เดือนเท่านั้น
Wow.
4 วิชา พอเสร็จปั๊บ transfer credit ไปที่มหาลัยที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์อีก 8-9 เดือนจบที่สำคัญย้ำนะครับ ไม่ใช้ IELTS ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจกว่าสมัครเลยครับ
เยี่ยม
แล้วเลยที่อยากฟัง